โอ๊ย จะสายแล้ว วันนี้เรียนที่สถาบันวันแรกด้วย ป้าเคทก็ยังไม่กลับมาสักที เช้านี้จะกินอะไรดีนะ ดื่มนมก็แล้วกัน ง่ายดี เอาไม่ได้เรียนกับพี่ออกัสนี่นา เซ็งเลย นี่ก็วันศุกร์แล้ว ทำไมไม่เจอพี่ออกัสเลย จะส่งข้อความไปหาก็ไม่กล้า ลองไปถามเจ้าหน้าที่ดูดีกว่า ว่าพี่ออกัสสอนตอนไหน เผื่อจะได้ดักเจอ คุณชิปปี้มีอะไรล่ะคะ พอดีชิปปี้อยากทราบว่าอาจารย์ออกัสมีสอนช่วงเวลาไหนบ้างคะ เดือนนี้อาจารย์ออกัสไม่มีลงสอนเลยนะคะ เห็นว่าขอพักก่อนนะคะ เอาเหรอคะ คุณชิปปี้มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าค่ะเปล่า ขอบคุณค่ะ อะไรกัน เดือนนี้ไม่มีลงสอน พี่ออกัสก็รู้นี่นา ว่าเดือนหน้าเราก็จะเปิดเทอมแล้ว คงไม่ได้มาเรียนพิเศษที่นี่แล้ว ตั้งใจหลบหน้ากันแง่แง่ เฮ้อคงต้องตัดใจแล้วสิเรา โอ๊ย นี่จะเที่ยงแล้วเหรอเนี่ย เป็นวันหยุดที่น่าเบื่อจังเลย เอ๊ะ ป้าเคสมาแล้วแน่ๆเลย ดีใจจัง เออ พี่ออกัส พี่ออกัสเชิญด้านในเลยค่ะ พี่ออกัสซื้อของมาให้ชิปปี้เหรอคะ เยอะแยะเลย คือไม่ต้องก็ได้นะคะ ชิปปี้เกรงใจนะคะ พี่ออกัสไม่ได้สอนชิปปี้แล้วด้วย เอาก็ชิปปี้บอกว่าถ้าพี่อยากมาทำอาหารก็ให้พี่มาได้เลยไม่ใช่เหรอครับ พอดีพี่ได้สูตรสปาเกตตี้มาใหม่นะครับ พี่เลยอยากมาทำให้ชิปปี้ลองชิมดู เออ ได้ค่ะได้ ทำได้ค่ะ แต่เออทำไมพี่ออกัสไม่ทำให้แฟนพี่ออกัสชิมล่ะคะ ก็พี่ไม่มีแฟนนี่ครับ แต่ พี่ออกัสไปงานแต่งงานเพื่อนกับแฟนมาไม่ใช่เหรอคะ เปล่านี่ครับ ตอนที่ชิปปี้ถามพี่เรื่องที่พี่ไปงานแต่งเพื่อนกับแฟน พี่ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ ก็เพราะพี่ไม่ตอบนี่คะ ชิปปี้ก็เลยคิดว่า พี่มีแฟนแล้ว และคงไม่อยากให้ชิปปี้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัว คือจริงๆแล้ว งานแต่งที่พี่ไปเป็นงานแต่งของแฟนพี่เองครับ อะไรนะคะ แฟนพี่แต่งงานเหรอ เออ ใช่ครับ เขาแต่งงานในขณะที่เรายังไม่เลิกกัน พี่ก็เสียใจนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากขนาดนั้น อาจเป็นเพราะเราอยู่ห่างกันด้วยครับ เขาเรียนอยู่ต่างประเทศ ส่วนพี่ก็ทำงานอยู่ที่นี่ จริงๆ พี่ก็ทำใจไว้แล้วล่ะครับ แต่ว่า ช่างเถอะครับ พี่ทำใจได้แล้วจริงๆ อาจเป็นเพราะชิปปี้ด้วยมั้ง พี่ออกัสพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงคะ เออ พี่หมายถึงตอนที่พี่กลับมาจากงานแต่งงานนะครับ แล้วเป็นจังหวะที่ป้าเคสก็ลาพอดี พี่เห็นชิปปี้ทำอาหารไม่เป็น เลยอยากทำอาหารให้ชิปปี้ทานนะครับ ยิ่งชิปปี้ชมว่าพี่ทำอร่อย พี่ยิ่งอยากทำให้ชิปปี้ทานครับ พี่คงมัวแต่คิดเรื่องเมนูที่จะทำให้ชิปปี้มั้งครับ เลยลืมเรื่องนั้นไปเลย แล้วทำไมพี่ออกัสถึงไม่ไปสอนที่สถาบันล่ะคะ ชิปปี้ก็คิดว่าพี่ออกัสไม่อยากเจอชิปปี้ซะอีก ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือพี่กำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญอยู่นะครับ เรื่องสำคัญ เรื่องอะไรเหรอคะ คือตอนนี้พี่รู้แล้วครับ ว่าพี่อยากเป็นอะไร พี่ออกัสอยากเป็นอะไรเหรอคะ พี่อยากเป็นเชฟครับ พี่อยากเปิดร้านอาหาร พี่ว่าพี่ชอบทำอาหารนะครับ จริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ ชิปปี้เห็นด้วยเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่ออกัสทำอาหารอร่อยที่สุดเลย ขอบคุณครับ งั้นพี่ขอไปทำอาหารก่อนนะครับ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ เขาเรียกว่าสปาเกตตี้ pink sauce ไข่กุ้งนะครับ อร่อยมากเลยค่ะพี่ออกัส งั้นทานเยอะๆนะครับ แล้วพี่ออกัสจะเปิดร้านอาหารเมื่อไหร่ล่ะคะ พี่ยังตัดสินใจเรื่องทำเลร้านอาหารไม่ได้เลย มีอยู่สองที่ ไม่รู้จะเลือกที่ไหนดี ชิปปี้ไปช่วยพี่เลือกหน่อยได้ไหมครับ เออ จะดีเหรอคะ ดีสิครับ พี่อยากให้ชิปปี้ช่วยพี่เลือกจริงๆนะครับ แต่ว่า เรามาลองคบกันดูไหมครับ เออ เดี๋ยวชิปปี้ขอไปล้างจานก่อนดีกว่าค่ะ พี่ออกัสอิ่มแล้วใช่ไหมคะ พี่พูดจริงๆนะครับชิปปี้ ก็ชิปปี้บอกว่าชิปปี้ชอบพี่ไม่ใช่เหรอครับ พี่เลยอยากจะขอลองคบกับชิปปี้ดูไงครับ ในฐานะแฟน แต่ มันอาจจะดูเร็วไปนะครับ เพราะพี่ก็เพิ่งเลิกกับแฟนมา แต่พี่มีความรู้สึกพิเศษกับชิปปี้จริงๆนะครับ พอชิปปี้มาบอกว่าชอบพี่ พี่ยิ่งรู้สึกดีมากๆเลย พี่เลยตัดสินใจมาหาชิปปี้ในวันนี้ เพื่อขอคบกับชิปปี้ในฐานะแฟน ชิปปี้โอเคไหมครับ โอเคค่ะ โอเคเลย งั้นเดี๋ยวพี่ทำขนมให้ชิปปี้ทานอีกนะครับ เออ ชิปปี้จะอ้วนไหมเนี่ย ไม่ได้นะคะ ชิปปี้มีงานถ่ายแบบหลายงานเลย รับรองสูตรที่พี่ได้มา ชิปปี้ไม่อ้วนแน่นอนครับ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.